สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ กับร้านนุรถไถมือสองครับ วันนี้พาไปซื้อรถที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ ออกเดินทางมาก็ตั้งแต่เช้ามืดเลย นี่ผ่านจังหวัดสระแก้วนะครับ หมอกเยอะมากเลยช่วงเช้า ฝนน่าจะตกก่อนหน้านี้ไปแล้วแหละ แต่ว่าเรามาไม่เจอฝนละ เจอทีหมอกสวยมากเลยครับ วันนี้พอดีมีลูกค้านะครับ ติดต่อผ่านทางแชทแฟนเพจมาแฟนเพจนุรถไถมือสองนะครับ มีความประสงค์อยากต้องการอยากจะขายรถคูโบต้ารุ่น แอล สามศูนย์ศูนย์แปด นะครับ แกเลิกใช้งานไปละ แกใช้งานในสวนนะครับ รถแกที่แกถ่ายรูปมารถสวยมากเลยอ่ะ วันนี้ก็เลยไปดูด้วยตัวเองอีกเช่นเคยนะครับ เดินทางมานี่เข้าสู่เริ่มเข้าทางบ้านแกละ ตรงนี้จะเป็นสวนทั้งนั้นเลยครับ นี่พี่แกยืนรออยู่ตรงนี้ละ เขตนี้เมื่อก่อนรถคันนี้ประวัติคันนี้จะเล่าให้ฟังก็คือ พี่แกใช้ในการฉีดยาลำไย นี่ครับรถมาถึงละ คันนี้จะเป็นเน้นฉีดยาลำไยนะครับ มีตัวรถแล้วก็ปั๊มด้านหลัง แล้วก็เทรลเลอร์เพื่อใส่น้ำ สองพัน ลิตรนะครับ เดี๋ยววันนี้พาดูรถก่อน รถก็เดิมๆนะครับน็อตไม่ขยับเลย จากจากเอ่อการสำรวจดูรอบๆคันแล้วก็อยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์นะครับ รถคันนี้ สามสิบ แรง สาม สูบ โฟร์วิน พวงมาลัย power นะครับ รถปี สองพันสิบสาม นี่ก็เป็นยางเดิมคู่ตัวนะครับ สวยมาก แขนหลังนี่ไม่ค่อยได้ใช้งานเลยนะฮะ แกบอกใช้น้อยมากนี่ ซีลล้อซ้ายขวาไม่เคยเปิดไม่เคยแกะไม่ขยับเลยนะครับน็อต เดิมเดิมเดิมจริงๆ นี่พาชม ยางฝั่งนี้เช่นเดียวกัน ยางเดิมคู่ตัวอีกนะครับ ก็ไม่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายมากคันนี้ ดูรถแล้วก็รีบเอาของขึ้นกลับบ้านเดี๋ยวจะมืดไปใหญ่นะครับ นี่ท่อนคลัตช์เดิมๆไม่เคยเปิดไม่เคยแกะนะครับ ฝาคลัตช์เดิม ใบดันสียังสวยอยู่เลยนะครับ ใบดันนี่ อันนี้ก็จะดูยากนิดนึงเพราะว่าพี่แกไม่ได้ล้างไว้ให้เราก็ดูได้นะครับ ดูได้เหมือนกัน ดูรู้เลยตรงไหนเยิ้มไม่เยิ้ม แห้งดีนะครับคันนี้ จากการส่องดูแล้วก็อยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์นี่เทรลเลอร์นะฮะ อ่านี่ครับแผ่นเพจ แผ่นเพจยังสวยๆอยู่เลย แผ่นเพจไม่ลอกเลยนะครับ ชั่วโมง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ กว่าชั่วโมงนะครับ คันนี้ชั่วโมงอาจจะเยอะหน่อยเพราะว่าใช้ พี ที โอ ในการปั่นยานะครับ ก็ต้องใช้รอบเครื่องนิดนึง เลยทำให้ชั่วโมงขึ้นไวนะครับ นี่แบตเตอรี่ใหม่ อ่ะ ตอนเอาขึ้นผมไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ ยุ่งๆอยู่ด้วยก็เลยข้ามมาตอนช็อตนี้เลยละกันนี่ครับเทรลเลอร์ พี่ก็บอกใส่ถังน้ำ สองพัน ลิตรนะครับ ตั้งเลย แล้วก็ลากสายดูดฉีดยาพวกป่าลำไยอะไรเงี้ยฮะ คันนี้ก็จะใช้งานน้อยหน่อยนะครับ ฝากไว้นิดนึงครับสำหรับท่านใดที่มีความประสงค์ต้องการอยากจะขายรถ ติดต่อผ่านเบอร์โทรผมได้เลย ศูนย์ แปด สอง สอง สาม แปด แปด สี่ สี่ สาม เบอร์นี้เป็นเบอร์เดียวกับเบอร์ไลน์นะครับ นุรถไถมือสอง ส่วนใครที่หาไม่เจอท้ายคลิปผมทิ้ง คิว อาร์ Code ไว้ให้นะครับ คันนี้ก็เอาเดินทางไปไว้ที่ร้านเรานะครับ ตำบลลำนาลาย อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี มาดูรถตัวจริงได้ที่ร้านเลยนะครับ นี่ก่อนถึงบ้านเอาอีกแล้วนะครับ ยางระเบิดไปเรียบร้อยแล้ว ฝากนิดนึงครับ ท่านใดที่สนใจคันนี้นะครับ ลองไปดูไปลองรถได้ที่ร้านเรานะครับ อ่ะสำหรับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ